มาดูเรื่องราวของคนหาเช้ากินค่ำเขาบอกว่าจะไปต่อไหวไหมกับเศรษฐกิจแบบนี้ ถ้าไม่จิตตกก็เครียด
อืม
เหมือนกับไรเดอร์คนนี้หลายคนเห็น เอ๊ะจู่ๆไปโผล่อยู่กลางถนน
ค่ะ
สภาพแบบนี้หลายคนเห็นแล้วเขาก็ห่วงเหลือเกินเอาดูภาพหน่อย
เป็นไร เป็นไรพี่
พี่เขาไม่ยอมช่วยเหลือผมเลยอ่ะ
เป็นไร
วันนี้ไม่มีใครช่วยเหลือผมเลยทุกคนพยาบาลไม่ยอม
ไม่ใช่เป็นไรเลย ไม่ใช่พี่เป็นไร พี่เป็นไร
ฟังมาช่วยเฉยๆพี่
ช่วยอะไร
ช่วยก็อย่างเงี้ยช่วยหลีกทางให้เขาแล้วก็ผมก็ช่วยไอ้ฝาตรงนี้เพราะน้ำมันตันนะฮะ
อ้าว ตกลงยังไง หนูงงแล้ว
ช่วยอะไรกันแน่ปุ๊กพี่พี่พยายามที่จะฟัง
เออ
พยายามที่จะจับใจความสรุปเขาคุยกันว่าอะไรเนี่ย
คือตอนแรกที่เห็นนะ หนูนึกว่าเขาอะจะไปส่งของนะ ขี่จักรยานยนต์ไปแล้วเผลอทำของตกอยู่กลางถนนหรือเปล่าเลยพยายามจะวิ่งมาเก็บอะไรอย่างเงี้ย
เออ ก็ชุด ชุดก็ชุดไรเดอร์นะ
เออ
ชุดไรเดอร์สีเขียวที่เราคุ้นๆเนี่ยสวมหมวกมาพอพี่พลเมืองดีถามเป็นอะไร
ค่ะ
ช่วยผมหน่อยไม่มีใครช่วยผมเลย
เออ
ช่วยอะไรอ่ะ
แล้วจะให้ช่วยอะไร เออ
เออเนาะจับใจความอะไรไม่ได้เลยเนาะแล้ววิ่งไปวิ่งมาแบบเนี้ยรถมันก็เยอะด้วยอยู่แถวหน้าห้างเมเจอร์ปากเกร็ดนนทบุรีเพจข่าวสารคนปากเกร็ดนำพฤติกรรมของไรเดอร์คนนี้มาโพสต์เอาไว้เพื่อบอกว่าให้ญาติเนี่ยถ้าใครรู้ว่าเป็นญาติของพี่คนนี้มารับตัวหน่อยเถอะเพราะว่าทำแบบนี้มันเสี่ยงชีวิตนะ
ค่ะ
อาจจะทำให้คนที่ใช้รถใช้ถนนเขาเดือดร้อนไปด้วย
อืม
บางวันเขาบอกว่ามีคนขี่รถจักรยานยนต์มาแต่เช้าใช้คีมที่พกมาด้วยตระเวนดึงน็อตแล้วก็ตะปูตามเสาไฟฟ้าเขาบอกพี่คนนี้
อ้าว
ลักษณะสวมชุดไรเดอร์อย่างเงี้ย
ค่ะ
มาดึงคีมมาดึงน็อตใช้คีมไปดึงน็อตดึงอะไรอย่างเงี้ยหรอแม้กระทั่งขูดเศษดินอยู่ตรงร่องระบายน้ำข้างทางโอ้เมื่อกี้เขาพูดไงว่าอะไรระบายไอ้อะไรนะ
ไม่ช่วยผมเลย
เออตรงท่อระบายน้ำอะไรน่ะ
เออ เออ
โอ้ฟังแล้วปวดหัว
อืม
นี่ทีมข่าวของเราก็พยายามที่จะลงไปหาคำตอบมาให้ไปถามคนแถวนั้นว่า
อืม
พี่ๆพอจะเห็นไหมรูปพรรณสันฐานหน้าตาแบบเนี้ยคล้ายๆแบบเนี้ยไรเดอร์คนนี้เขาเป็นอะไรหลายคนที่เคยพูดคุยกับคนนี้เขาบอกเออมีคนคุยด้วยนะเขาบอกว่าไรเดอร์คนนี้น่าจะเครียดหรือเปล่า
อืม อืม
หาเงินเงินไม่พอใช้หรือเปล่าบางครั้งเนี่ยเขาบอกว่ามานั่งร้องไห้คนเดียว
เออ
เออมีคนคุยกับเขาด้วยนะทำได้แค่คอยปลอบใจเท่านั้นแต่ว่าช่วยอะไรพี่เขาไม่ได้เหมือนกันนะเขาว่าอย่างนั้นอ่ะฟังเสียงชาวบ้านที่พบเห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังหน่อยฮะ
อืม
เขาก็เหมือนว่าโวยวายเหมือนว่าพูดครับแค้นใจเหมือนว่ารายได้ไม่เพียงพอหรืออะไรประมาณเนี้ยครับ
ลุงคิดว่าเขาสติดีไหมหรือว่าเขาเครียดหรือ
มันก็เหมือนผมว่าเขาน่าจะเครียดมากอ่ะเพราะภาวะเศรษฐกิจอย่างเงี้ยเขาคงเครียดครับ
ที่มันเข้าไปปลอบใจไหมปล่อยเหลือน้องเขา
ก็ ก็ก็ไปยืนก็ให้กำลังใจอยู่ว่าเออทุกคนมันก็เครียดด้วยกันทุกคนผมขับวินรายได้มันก็ไม่ค่อยเพียงพอแต่ก็ต้องต้องตั้งสติตัวเองให้ได้
โอ้ก็ยังดีนะที่พี่วินอะไรเนี่ยเขาถือว่าก็เป็นอาชีพที่แบบว่าอาชีพหัวอกเดียวกันอ่ะ
อืม ยังไงดีอะ ค่ะ
ยังไม่ปล่อยผ่านเนาะยังพยายามที่จะเข้าไปพูดคุย
อืม
ซักถามแต่ว่า ก็เราฟังแล้วก็ยังจับต้นชนปลายไม่ถูกเหมือนกันนะว่าเขาเขาเกิดจากอะไรเขาถึงมีพฤติกรรมลักษณะแบบเนี้ย
แต่นี่คิดว่าน่าจะมีอาการป่วยทางจิตหรือเปล่า
เออเออเออ
อะเครียดก็ส่วนหนึ่งนะ แต่ว่าถ้ามีการ อาการป่วยอะไรแบบเนี้ยน่าจะต้องไปรับการรักษา
อืมอืม
บางทีมันต้องใช้ยานะ
นั่นน่ะสิ อืมอืม
ในการที่จะควบคุมพวกฮอร์โมนต่าง ๆ ที่มันเป็นสารหลั่งออกมาจากสมองของเรา อะไรอย่างเงี้ยบางทีมันไม่รู้ตัว
ใช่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 
ควบคุมตัวเองไม่ได้ หรือมันก็จะเป็นคล้าย ๆ แบบพวก อะ มันก็จะมีหลายแบบนะ ซึมเศร้าก็แล้ว หรือว่าเนี่ยมันไม่รู้ว่าตัวเองว่ากำลังแบบ
พูดอะไรไป
เบลอหรือหลอนหรืออะไรยัง
หรือว่าควบคุมตัวเองก็ไม่ได้แล้วก็
ใช่
คนที่เขาเป็นแบบนี้เขาก็ไม่รู้ว่าเขาป่วยเนาะเขาคิดว่าเขาปกตินี่แหละ
อืม
ไอ้ที่บอกว่าเขาคิดว่าเขาปกติแล้วไม่ต้องเข้ารับการรักษานี่แหละอันนี้น่ากลัว
ใช่
พอเขาไม่เข้ารับการรักษาเนี่ยผลข้างเคียงมันก็เป็นแบบนี้
อืม
มันก็มาแสดงออกจริงๆแล้วก็ไม่รู้ว่าเขาอาจจะไม่รู้ว่าเขาทำแบบนี้ลงไปก็
อืม
พูดอะไรเขาจำได้หรือเปล่าก็ไม่รู้
หรือคิดว่านี่คือเรื่องปกติ
ก็นั่นน่ะสิ
หรือเห็นแบบนั้นจริง ๆ เข้าใจอย่างนั้นจริง ๆ อะ ถ้าใครเป็นญาติอะก็ต้องมาดูแลหรือพาไปรักษาไปหาหมอดีกว่า
แล้วที่สำคัญพี่เขาใส่ชุดไรเดอร์อ่ะแสดงว่าเขาก็ต้องทำงานบริการเหมือนสาธารณะแบบนี้ก็ต้องเจอคนเยอะๆแบบนี้
ใช่ หรือจริง ๆ เขาใส่ชุด แต่ว่าเขาไม่ได้ทำงานแล้วหรือเปล่าเพราะว่าอยู่แถวนั้นอะไรยังไง
เอาเหรอ
อะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่รู้ไงเออ
เอา หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปดูหน่อยแล้วกันแถวๆปากเกร็ดนะครับนนทบุรีนี่เอง
ใช่ ค่ะ ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ